สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อ่ะ สวัสดีวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามรถดับซิ่งครับ อ่ะ คลิปนี้พามาดู ไม่ใช่พามาดูหรอก พามาคุยเรื่องประสบการณ์ครับ อ่า วันนี้วัน วันที่ห้าธันวานะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ อ่ะ เหลือไม่กี่วันก็ วันหยุดวันละ วันละวันธรรมนูญนะครับ อ่า แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็ เอ้ย ก็ใกล้จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผม นี่ครับ นี่ครับ ผมอยู่บน แล้วผมจะขึ้นบนที่นอนก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นะ กล้องซูม กล้องซูม อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาฝั่ง ฝั่ง ฝั่งเดิม วันนี้ผมมานั่งฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ อยู่กับน้องเวอร์ ไอ้น้องเวอร์ซี่ อ่า น้องเวอร์ซี่แอมมารีครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่ว่าร้องเพลงอ่า อม อมมารูนะครับ เพลงนี้ นี่ครับ แน่ รู้อีก ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้ผมถ่ายครับ มันอาย อายกล้อง มันไล่ให้ผมไปถ่ายไกลๆว่างั้น แม่ สวัสดี นี่ครับ ถึงเรา ถึงเราก็จะไม่มีจริงนะครับ ก็คือ ก็คือผมพูดตรงๆอ่ะ ผมบอกได้เลย ผมพูดตรงๆ ก็คือผมไม่มีชีวิตนะ ตั้งแต่สมัยอย่างไรแล้วนะครับ อ่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจตั้มทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ